อ่าเริ่ม
สวัสดีครับ มื้อนี้กะซีมาเลี้ยงปูนาครับ
ขั้นแรกเราต้องมาเบิ่งซะก่อนว่าปูปูตัวแม่เป็นยังไง
ครับ
อืมนี่ลักษณะปูหน้าแท้ๆนะครับสีตัวสีเหลืองนะครับ
นี่ปู ครับปูนาสัญลักษณ์พิเศษประจำตัวมันครับ
อ่า
มันจะมีอันหลังๆมีลักษณะไข่รูปทรงปูนะครับ
คือปู ใช้สมิงดำปูตัวผู้ยกปูตัวผู้โซ่พี่โซ่น้องนู้นเป็นยังไง ไปตัวผู้
นี่ครับไป
ว้าย
นี่ครับเอาเอา
กล้ามใหญ่ๆตัวปูตัวผู้
จับยากเนาะ นี่ครับตัวผู้
ครับบางสังเกตตัวผู้ตัวผู้นะครับ
นี่ครับมันจะมีนี่ครับ
อ่ามันจะมีร่องเอิกนะครับมีร่องเอิกเป็นเป็นฝาละง่ายอย่างสินี่ปูตัวผู้
ครับส่วนตัวแม่ครับ
แล้วตัวแม่ได้ป่ะเนี่ย ตัวแม่
เป็นแบนๆนะครับ
นี่คือปูตัวเมียเป็นแบนๆสำหรับใส่ไข่ นะครับเดี๋ยวนี้เริ่มหายากแล้วครับปูนา
สามารถปลูกมันได้
เขาก็สิทำการเลี้ยงกันอ่าขั้นแรก เขาก็จะมาเบิ่งบ่อซะก่อนนะครับสมิงดำเตรียมบ่อจังได
ครับบ่อ มันจะมีดินทรายคนดิน ล้วน
อันอันนี้คือบ่อบ่อที่สิใส่เลี้ยงปูนะครับ
ล้วนเหนียว ครับ
อันนั้นก็แผ่นกระเบื้องให้มันลบ
นี่ครับผักตบสวา
ผักตบมีผักมีหยังให้มันลบ
ผักบุ้งครับ ไปให้มันกินน้ำ
อืม
ผักบุ้งปลูกกินได้เลย
มีน้ำให้พร้อม อ้าวปูเขามาปล่อยด้วยบ่เดี๋ยวมันพร้อมแล้วบ่ ให้มันสิมับซะ
หยิบลงทีละตัวเลยบ่
อ่า เก็บลงทีละตัว
นี่ครับทำการ
อืม สมิงดำที่ทำการ ปล่อยปูนะครับ
สัญลักษณ์ปูนาว้าว
อย่าไปปล่อยลงน้ำเออปล่อยลงหันละอ่านะครับ
ครับมะกะยางนะครับ
ปูเขานะครับปล่อยลงใส่
ตามภาษาปู
เดี๋ยวแน่มันมากลบตัวมันลบแล้ว ปล่อยครับเบื้องตัวมันแข็งแรงแข็งแรงนะ
เอ้าปล่อยไปสามตัวหายไปเลยตัวหนึ่ง
มันเขานี่เหลือ
โอ้ตัวนี้แล่นเร็ว
เอาตัวแข็งแรงแข็งแรงครับตัวใกล้สิมับจะเอาไปลง
ตัวนี้กล้ามหายไปกล้ามหนึ่งนะครับ
บ่กล้ามกล้ามหายบ่เอาลูก บ่บ่เอาเดี๋ยวเราจะจัดตัวใหม่มาลง
นี่ขนาดเนี้ยครับกล้ามเนี่ย
เออเอาลง
จงคุณภาพ
นะครับเลี้ยงปูนาทดลองเลี้ยงเบิ้งครับมันคือหากินยากแท้ ว่านแหจน ตาปอกตาลอกได้ ออมน้อยๆนึง เลี้ยงกินเองเลยป่ะเนี่ยลองเบิ้งนะครับ
ครับปูตัวผู้ครับ
เป็นยังไง ปูตัวปูไปไปปูแม่
รู้สึกว่ายังไม่ทันได้ยิบตัวแม่ยักตัว
ปนกันไปเลย อ่าบ่ลงไปเบิ้งเนื้อเด้อตัวได้กล้ามรุดกล้ามยังบ่ต้องเอาลงไปเด้อ
ครับใจแอน
เพราะว่าหมูสิเฮ็ดให้มัน
ตัวที่ใหญ่ที่สุด
นะครับ
นะครับ
มันมันกัดกันนี่ครับสังเกตเด้อเราต้องคอยสังเกตว่ามันสิได้ขยายบ่
รู้สึกว่าตัวแม่น้อยหน่อยนะครับ
เพราะว่าคันปูตัวปูหลายมันสิสู้กันนะนะ ถ้าตัวแม่น้อยตัวปูหลายมันสิสู้กันนะ
ตัวแม่ขึ้นหน่อยเนี่ย นะครับตัวแม่
ปล่อยลงไป
คุณภาพดีมีออร่านะครับ
โอ้สมิงดำเลี้ยงปูนาของโปรดสมิงดำพร้อม
เอ้า มันจะขึ้นจังไหนเห็นมามันขึ้นบ่ได้ยัง
เออเดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง มันจะขึ้นของมันเองน้องบ่ได้ยากมันนั่น
ตัวนี้มากล้ามเหี่ยวมันก็งอกได้วะเนาะ
อืม
พันแม่ไปหรอพันแม่แห้งนี้ไปหน่อยอยู่
อันกล้ามรุดบ่ต้องเอาลงไปลูก
เป็นยัง
หมูมันเฮ็ดให้มัน เอาตัวที่มันสมบูรณ์ลงไป
เอากล้ามงอกเองได้พ่อ
เอาลงไปเบิดรถซะนะ เดี๋ยวมันงอกซะนะ
นี่ก็ตัวแม่ครับ
ผู้เชี่ยวชาญว่าเดี๋ยวกล้ามงอกไหมว่าซั่นลงไป
ตัวผู้ก็หลายเนี่ย
นี่แล้วมันสิสู้กันย้อนตัวผู้หลายล่ะแต่เบิ่งเบิ่งมื้ออื่นสิมีจักศพเปิดมันสิกัดกัน
ตัวนี้เป็นซบตัวนั้นเป็นกระเพาะอาหาร
เอาเพิ่นนี่เพิ่นลงไปในน้ำเมื่อคืนบ่ได้บ่นี่
บอกแล้วลงไปมันจะขึ้นไม่ได้พ่อ
สมิงดำเลี้ยงปูนา อาทดลองครับการทดลองนะครับจะได้ผลอย่างไรอ่าสมิงดำ เอาทำการเลี้ยงปูนา
โอ้บุญอ่ะบุญอ่ะศึกเดือดเกิดขึ้น
อืมนะครับ เอาเบิ่ง
คุณครับศึกเดือดศึกเดือด
นี่ครับตัวผู้อ่าตัวผู้ นี่มองมันอยู่มันหลบ
ปูนาครับสังเกตได้ครับสัญลักษณ์พิเศษคือด้านหลังนะครับ
อืม
ซิมีดำๆแตกต่างจากปูสายพันธุ์อื่นครับ
มันก็จะ
สัญลักษณ์ค่ายปูสีดำ
นี่ครับตัวผู้ที่แข็งแรงแข็งแรงสมบูรณ์
ครับ
กล้ามใหญ่ๆ ถึงที่ตัวบ่ใหญ่ซ้ำกับปูแดงอยู่น้องโคกนะครับแต่ว่า รสชาติก็ถือว่าเป็นรสชาติดีนะครับมัน
รสชาติดีกว่าปูแดง
อืม
มันเยอะครับปูนี่อ้วน
อืมให้เขาอยู่ ปกติของเขาบัดนี้ครับเอาบ่ต้องมาไกลมัน
รู้สึกว่าลงไปในซ้ำนี่รู้สึกว่าสิขึ้นบ่ได้จักโตเนาะครับ
ขึ้นแล้ว
พ่อเคลียร์ขึ้น
อ่ะมันลบอยู่นี่แหละเนาะ
วิธีการเฮ็ดให้มัน
เอาหาแผ่นกระเบื้องมาใส่จานนะนะลูก
มันขึ้นบ่ได้ไหม
นี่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 เอาแผ่นกระเบื้องตัวดีมามาปกลงมานี่อีกให้มันได้ลบด้วยเนาะ มันก็มันตื่นมาอย่างให้มันได้ลบเข้าไป
ปูมันกินหอยทาก
ผ้าดำมามัด ให้มันมืดมืด
อืม อืมเออมันโยงสิ อืม อืม
ครับ
อืมมันลบ
ประมาณนี้เนาะครับ
เพราะว่ามันมักลบมักส้น เรื่องกับกบเนี่ยละ เอาให้แต่นั้นมันจะบ่เฮียบ่เนี่ย มีแนวลงกินหา
ผ้าดำมามัด
ผ้าดำ
อืม
ผ้า
เอาหมดหมดหมด
ใส่ละ
นี่
หมดเดี๋ยวมันก็แตก
หมดตัวสมๆหน่อยๆ
หมดอันนั้น หมดอันบ่เป็นหยังหมดกงกิน
อ่าสมิงดำไปหาผ้าดำมาดูบ่เนี่ย
แย่กันหน่อยนี่
ไปมาก
เดี๋ยวแย่กัน
อ่ะถือกล้องไว้เดี๋ยวพ่อไปมั่งเอาผ้าดำมาคุ้ม
เอาล่างมา
อ๋อให้สมิงดำไปเองไปไปมั่งผ้าดำมัดมัดปากมัน
โอ้ยมันสิฮู้จักบอกว่าแผ่นใดพอดี
เออเดี๋ยวจะพาไป คนละให้กันฮะนี่ <laughs> ให้ ผู้เชี่ยวชาญให้ <laughs> ไป ไปพี่ บ่เฮาบ่มีน้ำปกนี่มันเหี่ยไปเด้ คือเจ้าสังกะสีบ่ไปปกมันสิฮ้อน
พระดังดำครับ ใส่ในการโป๊กโขก เอาพระสินแม่ไป
นั่นนั่นมาเอาขึ้นนะลูกนั่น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 ขึ้นท่านน่ะ
นี่
เออมาเอาไปเลย ไปหามีดมาปาดจะจะมาคุบดึงกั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 นเลย
แล้วเตรียมครับ
ไปเอามีดทำไม
อืม พลังพลัง
โอ้ขาดขาดขาดอย่าดึงอย่างนั้น ไปปลดออกเทละอัน อุ้ยไปดึงไปขาดไปฟุดฟวดเลย เอาต้นอันนี้มันคือเป็นสีสูงขึ้นสูงขึ้นมันงวยลงงวยลงมัน ผักซี่ ผักซี่ใหญ่ ผักซี่สร้าง มะฮุงตัวนี้ห้อยทากเมียนเอา ยันมับอยู่ครับยันได้ตัดลงถ้ำสาวใหม่อยู่ เอาเร็ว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 คำ นี่ครับหากเขา เอาครับเดี๋ยวเขาก็จะทำการปิดปากท่อนะครับเพื่อ
เอาลวดลวดลวด
ป้องกัน ศัตรูลงไปฮะปลดออกสักก้อนลูกปลดปลดออกสักก้อน
ลวดมากเลย
ครับทำการปิดปากท่อ เอาทดลองเบิ่งครับอยู่ในขั้นทดลองนี่เห็นเขาเลี้ยงว่าได้ผลเหมือนกันเอาก็ลองเบิ่ง
อืมเนี่ยถ้ามันตกไปในซ้ำมันก็ขึ้นมาได้
มองอยู่มันพยายามพยายามเลี้ยงธรรมชาติให้มันได้เป็นธรรมชาตินะครับ
เอานี่ครับ ลงไป ถูกผ้าดำย่ำแย่ไปหน่อยนะครับ สมิงดำทกบาดเดียวขาดปวด
ดึงลงไปดึงลงไป เอาหมองมันบ่ขาดไหมลูกมาใส่ หาเบิ่งดีๆมันมีหมองบ่ขาดอยู่หรอก
ขาดทุกหม่อง นะครับ ขาดคือกัน
เออออกมา พับขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งก็ได้จ้ะ พับขึ้นมา
ครับการพกผ้าดำ
หาเสือกมามัดบัด
โคตรเป็นห่อน
บ่ห่อนดอกเอาน้ำหดอยู่เรื่อย เอานะครับอ่าเนี่ย เอาหาเสือกมามัดสมิงดำ
แต่ห้าน้ำพดจากเครื่องนี้ได้นะหมอ
เอาได้แล้วเนาะ
ทรงบึงกูก็น่าคือหอดปู
ไปหาเสือกมามัด นะครับปกปิดไว้เสือกหาเสือกมามัดนะครับแล้วหาบัวรดน้ำมาทยอยรดอยู่เรื่อยเพื่อให้ดินซุ่มนะครับ ก็สิ้นสุดการ เลี้ยงปูดำอ้นเลี้ยงปูนานะครับ คลิปนี้ก็คงสิเท่านี้ก่อนนะครับผลเป็นยังไงฮะจังมาเบิ่งอีกนะครับ เราจะนำพี่น้องๆมาเบิ่งอีกถ้าไม่ได้ผลก็สิขยายไปเรื่อยๆ ขันยังบ่ไปหนามาหลังซุ่มอยู่ในท่อนี่ก็สิกลายเป็นปู ดองปูเข้มปูทอดปูปิ้งไปซะแล้ว <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ